มาดูเรื่องของแก๊ง call center ซิมผีบัญชีม้าทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ
ครับ
เรื่องพวกนี้มันวนเวียนกันอยู่เพราะว่ามันอยู่ใน กระบวนการในการหลอกคนนะตำรวจสืบนครบาลเนี่ยเขาไปจับล่าสุดนะคุณผู้ชมเป็นอดีตสมาชิกแก๊ง
อืม
call center แต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะงานแก๊ง call center
ฟังดูเหมือนจะดี
เหมือนจะดีเหมือนจะกลับตัวกลับใจเปล่าเลยเปลี่ยนอาชีพใหม่คือไม่คอยโทรแต่มาขายซิมผีมาขายซิมการ์ดแล้วก็บัญชีม้าแต่ก็ไม่รอดนะครับตำรวจก็ติดต่อล่อซื้อแล้วก็เลยโดนจับยึดของกลางซิมการ์ดทั้ง500อันเลยครับ
<laughs> อา ครับ โอ้ อืม
พาไปดูนะครับฝีมือของตำรวจนครบาลไปจับกลุ่มผู้หญิง2คนนะคนแรกชื่อกฤษณาอายุ25อีกคนชื่อนภัสสรอายุ28ปีนะครับก็ไปจับได้ที่ซอยแห่งหนึ่งในแขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนี่แหละนะแล้วของกลางคุณผู้ชมดูเรียงรายเนี่ยนะคือซิมโทรศัพท์มือถือในจำนวนนี้นะฮะมีอันที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหาคนมาลงทะเบียนเปิดให้แล้วคุณซื้อไปเสร็จนี่สามารถโทรเข้าโทรออกเล่นเน็ตได้เลย10อันส่วนอันที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย490อันรวมทั้งหมดก็เป็น500อันแล้วมีสมุดบัญชีธนาคารพร้อมบัตร
ครับ
ATM เรียบร้อย2ชุดและโทรศัพท์มือถืออีก2เครื่องครับที่มาที่ไปเนี่ยคือทางสืบนครบาลเขาพบข้อมูลว่ามีคนลักลอบจำหน่ายซิมโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยบุคคลอื่น
ครับ
คือพร้อมใช้เลยอะซื้อไปก็ใช้ได้เลยโดยที่มันเป็นชื่อคนอื่นด้วยนะฮะและบัญชีเงินฝากพร้อม ATM นะก็ลักลอบขายด้วยก็เลยให้สายลับล่อซื้อซิมการ์ด500อันกับสมุดบัญชีอีก2ชุดสมุดบัญชีนี้ก็มาพร้อมกับทำบัตร ATM ให้เรียบร้อยแล้ว แพ็กเกจนี้นะ 75,000 บาทก็นัดส่งของกันตอนกลางคืนเนี่ยตีหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ซอยแห่งหนึ่งในแขวงคลองตันพอถึงเวลานัดหมายผู้หญิง2คนนี้ก็นั่งรถสาธารณะมาโดยกฤษณาเนี่ยลงรถมาส่งของคนเดียวตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกุมแล้วก็เรียกผู้หญิงอีกคนที่อยู่บนรถก็คือนภัสสรให้ลงมาด้วยพอสอบสวนแล้วทั้งคู่ก็รับสารภาพครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะแต่ว่าไม่ทำละกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่ากลับมาเมืองไทยแต่ผันตัวไปเป็นเอเย่นขายซิมผีบัญชีม้าแทน
อืม ครับ
ก็เลยเนี่ยฮะตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาหมายเลขโทรศัพท์ที่มีผู้ลงทะเบียนเปิดใช้แล้วแล้วก็ร่วมเป็นธุระจัดหาบัญชีเงินฝากหรือบัตรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือความผิดทางอาญาอื่นใดแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนพื้นที่สน.ทองหล่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับตำรวจฝากเตือนมานะครับคุณผู้ชมพวกมิจฉาชีพหลอกลวงหรือว่าจ้างให้เรามาเปิดบัญชีม้า
ครับ
เรามาเปิดบัญชีธนาคารให้เราช่วยไปลงทะเบียนซิมให้พวกนี้ คือลองคิดง่ายๆว่าถ้ามันเป็นเรื่องถูกกฎหมายทำไมเขาต้องมาจ้างเราทำเขาทำเองก็ได้ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยระวังนะครับอย่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคุณจะถูกดำเนินคดีไปด้วยอย่างไปเปิดบัญชีม้าให้เขาเนี่ยคุกนะคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน
อืม ครับ
300,000 หรืออาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับครับ
หรือไม่ก็ต้องเสียเวลามาขึ้นศาลเสียเวลาเปล่าๆเลยนะครับ
อ๋อ ครับ